คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวของครอบครัวได้หมดถ้าสดชื่นกันหน่อยไม่ว่าจะเป็นพ่อยิวฉัตรมงคลคุณแม่เจนนี่นะฮะรวมถึงลูกสาวอย่างน้องยูจินและก็เบบีที่กำลังจะตามออกมาเร็วๆนี้อีกหนึ่งคนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น้องยูจินเนี่ยถ้าใครจำได้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะคุณผู้ชมตั้งแต่จำความได้เริ่มรู้เรื่องเนี่ยนะน้องยูจินเนี่ยติดคุณพ่อเนี่ยอย่างหนักเลยนะไม่เอาคุณแม่เจนนี่เลยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมจนกระทั่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยเริ่มโตขึ้นอะไรขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคุณแม่เจนนี่เนี่ยก็มีตัวตนขึ้นมาแล้วนะเริ่มเป็นคนสำคัญของน้องยูจินขึ้นมาบ้างแล้วนั่นเองนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจำได้นะว่าน้องยูจินเนี่ยพูดชื่อคุณพ่อก็คือป๊าป๊าเนี่ยได้ก่อนมาม้านั่นเองนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยแหมทำเอาคุณแม่อย่างเจนนี่รัชนกเนี่ยก็น้อยอกน้อยใจนะคุณผู้ชมเพราะว่าลูกสาวเนี่ยไม่เรียกชื่อเลยนะฮะเรียกแต่ป๊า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 เนี่ยฮะแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยต้องเล่าแบบนี้นะคุณผู้ชมว่าน้องยูจินเนี่ยอยู่กับมามิดีๆปุ๊บเนี่ยพอป๊าป๊ามาถึงบ้านเนี่ยไม่ว่าจะออกไปงานหรือไปไหนมาก็ตามนะแต่พอมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยน้องยูจินเนี่ยจะวิ่งไปหาคุณพ่อทันทีนะโดยเห็นคุณแม่เนี่ยเป็นอากาศเลยแหละโอ้โหเรียกได้ว่าคนเป็นแม่เนี่ยน้อยใจสุดๆเลยลูกสาวเนี่ยเห็นความสำคัญน้อยกว่าป๊าป๊านั่นเองนะแล้วเป็นแบบนี้มาตลอดนะคุณผู้ชมจนล่าสุดนี่แหละนะคลิปนี้โตขึ้นแล้วเริ่มรู้เรื่องพูดเป็นอะไรเป็นโอ้โหเรียกได้ว่าพูดได้คุณแม่เจนนี่มาแบบว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ความสวยความงามไม่ต้องพูดถึงนะได้คุณแม่เจนนี่มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าติดคุณพ่อหรือคุณแม่มากกว่ากันเนี่ยก็เริ่มเท่าๆกันแล้วแหละแต่ก็แอบเอียงไปฝั่งคุณพ่อนิดนึงนะฮะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยก็จะพาเล่นพาอะไรแบบนี้นะอย่างเล่นล่าสุดเนี่ยโอ้โหจับน้องยูจินหมุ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 นนะคุณผู้ชมคุณแม่เจนนี่เนี่ยหัวจะปวดนะฮะอ่ะก็อย่างว่าแหละนะคุณผู้ชมก็คือน้องยูจินเนี่ยไปฝั่งคุณพ่อเนี่ยตั้งแต่เด็กแต่เล็กนะฮะโตขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแหละที่เขาเนี่ยจะไปอยู่กับคนที่เขาเนี่ยพาเล่นแรงๆได้พาแบบโอ้โหเล่นสนุกสนานได้ก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละนะคุณผู้ชมส่วนต่อไปเนี่ยสิ่งที่จะต้องจับตามองเลยเนี่ยนั่นก็คือลูกสาวคนที่สองนะฮะที่อยู่ในท้องของคุณแม่นี่แหละนะฮะว่าออกมาปุ๊บเนี่ยจะติดคุณพ่อหรือคุณแม่มากกว่ากันนะแต่ถ้าเกิดซ้ำรอยเจ๊ยูยูของเราเนี่ยก็คือไปฝั่งคุณพ่อนะฮะแต่ก็เอาใจช่วยคุณแม่เจนนี่ด้วยนะว่าให้ลูกสาวคนที่สองเนี่ยมาฝั่งคุณแม่บ้างนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยไปฝั่งคุณพ่อหมดเลยตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันหน่อยนะฮะว่าลูกสาวที่ไปฝั่งคุณพ่อเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยแล้วก็ได้เล่นอะไรยังไงบ้างเนี่ยที่ไม่มาฝั่งคุณแม่เลยเนี่ยเพราะว่าอยู่ฝั่งคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อพาเล่นแบบจัดเต็มสนุกสนานไม่ต้องไปเล่นเครื่องเล่นเลยครับคุณผู้ชมทำเอาคุณแม่เจนนี่เนี่ยหัวจะปวดไปดูคลิปกันครับ
เล่นหัวเลยเหรอ มันติ๊บ
เหลือสายชาร์จนะคะป้าหนู
มันติ๊บ
ว้าว
คิตตี้ของจุ
อันนี้ของของผลิตภัณฑ์ได้สีตัว
กี่ขวบแล้วคะอ๋อพี่ยิวยิบยิบเอ็นดูพ่อลูกเขาเล่นกันอืมแล้วเขาเล่นทีนึงแม่คือแบบเวียนหัวโลกหมุนอะ โลกหมุนเลยอะ หยุด
ทำไมไก่มันดูแบบว่า
ไก่เมื่อวาน
เออซีดจังเลย
อ้าด้วยด้วย
ไก่เมื่อวานแล้วหนึ่ง ตัวแม่ลงหนึ่งคนแน่นอนแล้วหนึ่งเอ้ยสอง
เอาฟิลเตอร์ออกดิ